ไอ้เชี่ยแมวถั่วเอ้ยกว่ากูจะเล่นจบน่าจะอีกนานแหละแมวถั่วแม่งจะได้ตอนที่เราแม่งตีบอสจบแล้วอะมี 42 ด่านให้กูไปเล่นนี่ก็น่าจะตายห่าไอ้เหี้ยมารับของประจำวันดีกว่าว่าให้อะไรกูบ้างตัวธรรมดาอาหารแมวอีก 30 แล้วก็สุ่มกาชาอะไรกูก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็อาหารแมวอีก 20 แล้วก็ระบบเติมเงินที่กูอย่าพึ่งเหอะพอก่อนอย่าพึ่งโอเคไหนดูซิว่าได้มาตั้ง3อันแล้วก็เปิดได้ตั้ง3อันรวดเลยโอเคจัดไปเริ่มคลิปด้วยการเปิดกาชาเลยแล้วจะได้ของดีไงเฮียจะให้กูไปลากหัวคมเหมือนสัตว์โอ้100,000 EXP แล้วก็ลากหัวคมอีกรอบจะไงก็ตามแต่ตอนนี้มีตัวอยู่1ตัวและมันกำลังสั่นโอ้ โอกาสออก legend rare 0.6% ให้กูคาดหวังอะไรวะนะเปิดไปเลยเว้ยแบบสุ่มรอบเดียวปุ๊บได้ legend rare ออกเลยอ่ะโคตรตึงเฮียโคตรโหดโคตรอันตรายกูได้ไม้พายไปเล่นซะก่อนแล้วไอสัตว์กูไม่มีอาหารแมวมากพอที่กูจะสุ่ม750ด้วยซ้ำอ่ะนี่กูต้องเก็บอีกนานขนาดไหนวะเนี่ยที่จะสุ่มได้เนี่ยเอาเป็นว่ารอไปก่อนแล้วกันจะว่าไปกูเพิ่งได้แมวใหม่มาด้วยนี่หว่าไหนดูซิอยู่ตรงไหนวะนี่ไงแมว2ตัวที่เพิ่งได้มาอันนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะตั้งค่าให้มันเป็นสล็อตอย่างนี้เลยก็ได้แต่กูเป็นผู้เล่นเก่าเว้ยดังนั้นกูใช้แบบนี้น่าจะถนัดกว่าโอเคมาเริ่มทดสอบแมวที่แข็งแกร่งที่สุดของกูเลยแล้วกันแมวไข่และกูก็ยังไม่ได้ไปดู spoil ด้วยว่าไข่แม่งเป็นตัวอะไรเนี่ยไปเลย What the fuck is this? What the fuck is this? ไข่ ไข่ What the fuck ไข่ไอ้ยี่ไข่โอ้ช่างแม่งกูส่งแมวนกไปก็ได้แปะเขาให้นี่ไงสัตว์กูมีนกแล้วเว้ยนกสุด OP ไงนกเหมือนกับที่มึงจีบเขาแล้วมึงนกไอ้สัตว์แล้วกูก็มีนี่ด้วยน้องน้ำกูลืมชื่อว่ากูเรียกน้ำไปแล้วกันพลังแห่งวาลีไงสัตว์แปะตายหมด บ้านระเบิดไหมไม่ตีไม่โดนบ้านไอ้ โอเคแมวนกกูแตกกูยังมีอ้าวชิบหายไอ้เหี้ยมึงอย่าทำน้องน้ำไอ้สัตว์ให้น้องน้ำกูทดสอบเถอะในการตีบ้านเนี่ยออกไปไอ้เหี้ยมา damage เท่าไหร่น่าจะแรงมากอู้เป็นพันเลยอยู่แต่ก่อนอื่นเลยนะกูงงกับไอ้เหี้ยไข่นี่มากคือกูต้องอัปเกรดมาด้วยใช่ไหมถึงจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยโอเคเดี๋ยวกูลองอัพดูแล้วก่อนเลเวล10แล้วกลายเป็น dark egg อะไรวะเนี่ยโอเคแล้วกูอัปเกรดมาแล้ว3ตัวจนตอนนี้มันเลเวลตันแล้วตอนเลเวล10อะนะอย่างน้อยไอ้แมวไส้กรอกอีสานกูก็กลายเป็นแมวตู้เย็นขนาดพกพาไปแล้วมันช่างเรียมซะเหลือเกินส่วนแมวกลมดิกกูก็ยังไม่ได้อัปเกรดเลยเอาเป็นว่าปล่อยมันเถอะยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วแล้วก็ไข่ นี่กูคาดหวังเหี้ยอะไรจากไอ้หานี่ได้มั้งวะเนี่ยเดินก็โคตรช้าเงินก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกแต่มันก็แพงสำหรับตัวทั่วไปอ่ะแล้วก็ damage หรือว่าลักษณะการโจมตีกูก็ยังไม่เคยเห็นได้โปรดออกมาจากไข่เออดูความแข็งแกร่งของแมวตู้เย็นกูซะแมวตู้เย็นตอนนี้กูเนี่ยมี damage แล้วยังไงล่ะแต่ตอนเนี้ยกูรอดูการโจมตีของไข่กูอยู่เมื่อไหร่ไข่กูจะตีทำไมกูพูดแล้วมันรู้สึกแปลกๆไว้สัตว์แต่ยังไงก็ตามแมวตู้เย็นกูถึกมากโดนกัดขนาดนี้ไม่เป็นไรเลยกูว่าชาตินี้ไม่น่าจะถึงอะช้าชิบหายโอ้กูส่งน้องน้ำกับแมวน้ำเนี่ยเฮียของแท้เลยเนี่ยแมวน้ำที่แท้จริงอ้าวเฮียแมวตู้เย็นกูแตกแมวน้ำไอ้เฮียแมวน้ำแมวป่าเปี้ยงหายหมดปืนกูแรงเหลือเกินแล้วเมื่อไหร่มึงจะถึงเนี่ยไอ้ไข่ไอ้เฮียกูอยากเห็นน้องน้ำกูตีอะ damage เท่าไหร่วะรอบที่แล้วแม่ง damage 1,000เลยนะเว้ย อู้2,000น้องน้ำกูตีแรงมากไอ้ที่2,000 damage แล้วคนมันมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ยมึงอยากขอลายเซ็นกูเหรอนี่ไงลายเซ็นไอ้สัตว์เอาไปไอ้เหี้ยตอนนี้ก็ปลดล็อกแมวใหม่มาให้กูเล่นแล้วแมววัวตัวสายจบบ้านด้วยความรวดเร็วโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวอัปเกรดแมวกลมดิกกูหน่อยดีกว่าพออัปเกรดตันปุ๊บแม่งมีกล้ามงอกขึ้นมาจากแขนนี่แมวกลมดิกกูมีกล้ามแล้วรู้สึกแข็งแกร่งและทรงพลังเหลือเกินนั่นแหละออกไป combo แมวตู้เย็นเลยนั่นแหละต่อยมาเลยลูก What the fuck แล้วมึงมีแขนไม่ทำไมเนี่ยในเมื่อมึงใช้ปากกัดมันอยู่ดีเนี่ยแต่ตอนนี้กูอยากเห็นแมวไข่กูตีมากเลย แต่กูคงไม่คาดหวังอะเฮียแมวกลมดิกกูมี damage แล้วให้มันได้อย่างงี้สิวะแล้วก็นี่เลยแมวขาสลวยกูกลายเป็นแมวเซ็กซี่ดูขานั่นสิถ้าแม่งตัดหน้ามันออกไปแม่งจะดูดีกว่าเยอะเลยเว้ยแต่ด้วยความที่แม่งมันเป็นแมวอะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักเว้ยมึง ดูให้มันดูน่ารักแล้วกันนะไอ้แบบเนี้ยเตะแบบสวยๆงามๆแล้วก็ส่งบอสตัวที่2ของเกมโผล่มาแล้วไม่ใช่บอสไอสัตว์ mini boss เตะก้านคอมาเลยแมวขาสลวยสวยเก๋น้องน้ำแปะไม่โดนจี้สัส แปะเฮียกูมีน้องน้ำแล้วแบบเล่นง่ายขึ้นเยอะไอ้เหี้ยแล้วก็นี่เลยรับ reward มาแล้วเราจะได้นี่ไงที่สุ่มมาอันนึงจริงด้วยสุ่มต่อกันเลยคลิปนี้กูจะได้ตัวระดับ legend แรงไงล่ะตัวที่หายากที่สุด เฮียเนี่ยแมว Transformer กูรู้สึกว่าคลิปหน้าเนี่ยน่าจะได้สุ่มละไอ้ไข่ทองคำเนี่ยและตอนนี้เราก็มาถึงเมืองอิตาลีเรียบร้อยและนั่นก็คือขนมปังฝรั่งเศสโรยน้ำมันแดงมาจะได้เห็นไข่การโจมตีรูปแบบไข่สุด overpower ของไข่กูสักทีเมื่อไหร่มันจะถึงวะเนี่ยไอ้เชี่ยได้โปรดรีบๆจบเถอะนะกูขอละฮึบ What อะไรวะเนี่ยไข่มันตีเป็นปะวันเนี้ยมันคืออะไรโอ้ไม่เข้าใจนี่ก็เกะกายสไตล์หายหมดแล้วกูส่งแค่ 4-5 ตัวเนี่ยไปก็จบบ้านแบบชิวๆแล้วเนี่ยจนกว่าจะมี mini boss ตัวเก่งๆโผล่มาจริงๆอ่ะถึงจะชนะกูได้นะตอนเนี้ย what the fuck ไอ้เหี้ยไอ้หมีควายนี่แกแต่เชี่ยกูขาดอีกแค่นิดเดียวเองไอ้สัสกูก็จะสุ่มได้แล้วเนี่ยมีทางเลือกอื่นไหมเนี่ยที่จะสุ่มได้ของดีเนี่ย มึงหลับตาเว้ยมึงหลับตาไม่มีอะไรทั้งนั้นที่มึงเห็นว่ามันไม่มีให้ซื้อนี่ก็เพราะว่ามันหมดอายุแล้วต่างหากล่ะ โอเคกูโกหกพวกมึงก็ได้กูได้สุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่ตัวมาแล้วยังไงล่ะพี่มหาโคตรตัวที่จะสุ่มแล้วเราจะได้ตัวสุดยอดสุดยอดของสุดยอดมาค่อยสุ่มตอนจบคลิปละกันโอเคเก็บไว้ก่อนอดทนก่อนพวกมึงอดทนเหมือนกูตอนนี้ก่อนและที่กูก็ใช้ speed up เรียบร้อยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการทำคลิปอะนะเร่งเวลาคลิปไปแต่ตอนนี้กูอยากรู้ว่าไข่กูทำอะไรได้นี่ขนาดกูเล่นความเร็วแล้วเนี่ย กูเอาแมวตู้เย็นเนี่ยมาแทงให้มึงโดยเฉพาะเลยนะเว้ยเพื่อจะได้ดูการออกไข่และคืนชีพกลับมาของมึงยังไงล่ะแต่ดูจากสภาพวันนี้ไม่น่าจะได้เห็นทุกคนรอมึงอยู่ทุกคนรอมึงอยู่รวมถึงกูด้วยที่จะได้เห็นมึงออกแปลงร่างออกมาเป็นเฮียอะไรก็ได้สัตว์บับเบิ้ลบีออปติมัสผ่านไททันหรือเฮียอะไรก็ได้อะถ้านั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่กูจะพูดนะกูจะไม่เอาไอ้เฮียนี่มาแน่ๆแจ้งไงช่างจบเกมนี้เหอะจะว่าเป็นแมวกังฟูกูทำอะไรได้เนี่ยไปเลยซุงอาคงทีสามทีเลยนะเว้ยไม่ธรรมดาเรียนกังฟูมาจากวัดพระธรรมกายได้แมวใหม่มาอีกแกได้แมวอะไรมาอีกอ้าวให้กูซูมอีกแล้วมันแจกเยอะซะเหลือเกินสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับผู้เล่นเก่าอย่างกูแล้วกูรู้ความเจ็บปวดที่กูเคยสุ่ม สมัยก่อนตัวเองดี ดูซิว่ารอบนี้มันจะให้อะไรกูมา ไอ้ชิ้นนี่มันแมวโปรดกูเลยเนี่ย สมัยก่อนกูชอบใช้มาก เป็นตัวแท้งได้ ตัว damage ได้ ตัวยืนได้ แม่งได้อะมันได้หมดอะไอ้เหี้ย กูก็ว่าอยู่ทำไมแปลกๆ กูลืมเอาแมววัวเข้ามาในทีมนี่เอง ไข่มึงออกไปเลยไอ้สัตว์ แม่งไร้ประโยชน์ว่ะ ตอนนี้เรามาถึงดูบีแล้ว เมืองแห่งความเจริญรุ่งโรจน์ยังไงล่ะ เมืองสำหรับคนรวยโดยเฉพาะที่จะอยู่ในนี้ได้ แต่ก่อนอื่นเลยเราจะเสกแมววัวไปโชว์เหนือก่อน ดูความเก่งกาจที่กูชอบใช้ในสมัยก่อนในการจบด่านได้อย่างรวดเร็ว และทันใจ และกูลืมเอา speed up มา จบด้วยความเร็วแสงเลยซะด้วย ในแมววัวสุดตึงของกูไงนี่ งัดหัวไอสัตว์งัดงัดกูงัดขึ้นฟ้าไอ้เหี้ยควิดงัด ยกถึง damage จะไม่แรงแต่มันก็แรงกว่าแมวตู้เย็นกูละกันอ่ะใช่อย่างที่มึงเห็นเว้ยว่า damage มันโอ้ยชิบหายแล้วดูบีมันมีนกนางนวลเนี่ยแต่กูบอกเลยนะ มันสู้ปืนใหญ่อาร์มสตรองกูไม่ได้หรอกนี่ไงเป็นไปไม่ได้ มันรอดพ้นจากปืนใหญ่กูได้ยังไงงั้นมึงเจอน้องน้ำกูหน่อยดิมึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำได้นี่งั้นก็ลองทนน้ำกูหน่อยละกันแปะผิดหวังกว่าที่กูคิดนะ ไปเว้ยทุกคนลุยนี่ออกกันมาทั้งครอบครัว แมวกลมดิกกูตัวเตี้ยสุดเลยเนี่ยวันเนี่ยแมวขาสลวยกูเซ็กซี่มากตัวสูงที่สุดในทีมตอนนี้ ถ้าไม่นับที่ว่าน้องน้ำกูบินได้นะเชื่อมั่นในทุกคนว่าทุกคนทำได้ ไม่ไม่ใช่คนดิเชื่อมั่นในทุกคนว่าแมวทุกตัวทำได้กระทืบขยี้มันเข้าไป แล้วก็ชนะอย่างใสสะอาด และตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้ว ในการสุ่มกาชารอดูจับตารอได้เลยกูจะได้ตัวที่สุดยอดของสุดยอดและของสุดยอดอย่ามัวช้าไปกันเลย ยอดกล่องระดับ ultimate ของดีที่สุดออกมาแล้วยังไงล่ะเหี้ยอะไรเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เลยไอสัตว์เฮลิคอปเตอร์ยุคโบราณกูไม่ต้องการกูขายทิ้งเลยไอสัตว์เออใจเย็นไอ้เหี้ยกูรอเล่นเฮ้ยเฮ้ยแต่แม่งก็น่าผิดหวังอยู่ดีว่ะไม่เป็นไร เอาเป็นว่านี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ได้ของดีมาใช้อีกตัว ซึ่งราคาตัวน่าจะถูกอยู่แหละ เชื่อกูดิ กูน่าจะใช้คำว่าถูกไม่ได้แล้วล่ะ